วิตกันอย่างเดียว กฎหมายที่ให้ประหารชีวิตมีอยู่แล้วครับ ติดสินบนในประหารชีวิตนะครับ แล้วสินบนหายไปไหม เครื่องมือที่คนต่อสู้กับคอร์รัปชันต้องการที่สุดไม่ใช่กฎหมายประหารชีวิต มันคือข้อมูลครับ นึกภาพพวกเราทุกคนเข้าถึงข้อมูลการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐทั้งหมด เข้าถึงบัญชีทรัพย์สินของนักการเมืองทุกคน และข้อมูลอื่นๆที่จะเป็นประโยชน์นะครับว่าใครเป็นเจ้าของธุรกิจอะไรเกี่ยวโยงกับใคร เอา AI ปัญญาประดิษฐ์มาช่วยด้วย ชี้ทางไปได้เลยว่า คนโกงอยู่ที่ไหนใครซื้อของแพงเอาภาษีไปใช้ไม่เกิดประโยชน์ นี่คือการชี้ทางด้วยเทคโนโลยี เปิดทางครับ ประหารชีวิตกันอย่างเดียว กฎหมายที่ให้ประหารชีวิตมีอยู่แล้วครับ ติดสินบนในประหารชีวิตนะครับ